จันทราฉายแสงนวลใส ดาราไกลพลายพร่าง ธรณีนิ่งเงียบวาง ก่อรอยฟ้ากว้างไกล เจิดจรัสแสงจันทร์งาม ดาวพราวยามนิทรา ธรณีพยานมา ก่อรอยฟ้า นิจนิรันดร์ กรณีช่างไพเราะเหลือเกิน ดาวที่เจิดจรัสที่สุด นามของข้า Sirius Stardust ขอฝากตัวตั้งแต่ตอนนี้ และจนถึงตอนสุดท้าย <laughs> ฝากตัวด้วยล่ะ เจ้ามนุษย์